กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับน้องนัดอีกแล้วเด้อตอนนี้เรากำลังนั่งกินหมากข้อพี่น้อง หมากข้อของแบบ ตอนนี้นะเป็นสมแบบสมหมากข้อที่ว่าหายากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอ้ยสนีเอามาเมื่อวานนี่พี่น้องเมื่อนี่เฮาจัดเต็มเลยพี่น้องเอ้ยอุ้ย ถ้วยปลาร้าพี่น้อง ปลาแดกปลาแดกบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวๆเนาะอืมเต็มถ้วยด้วยพี่น้องเอ้ยจัดไปคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทุกคนบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืมตอนนี้เฮาก็สิมากินหมักข้อกันพี่น้อง อืมครบแบบ แบบว่าแตกเปาะเลยพี่น้องเอ้ย อืม ตอนนี้ก็มีคนแอบเบิ่งพี่น้องเอ้ย มีคนแอบเบิ่งเฮาแล้วก็โอดหัวเฮาอยู่ตอนนี้ <laughs> อืม จะเป็นใครได้ล่ะพี่น้อง ไอคิวกับแม่พนติพี่น้องเอ้ย อืม
คิวน้ำลายนะ
อือน้ำลายนะมันเป็นตากล้องให้ป้าไหมปะ อืมแสบนัวพี่น้องเอ้ย
เขาน่าแซ่บอ่ะเขา
แบบว่าเฮาเป็นคนหมักสมอยู่แล้วเนาะบ่ได้กินดนเลย บ่ได้กินโดนหมักข้อพี่น้องแต่มาคามน่ะกินโดอยู่ <laughs> โอ้ยลืมเอาบ่วงมามาแกะ แกะลงสดเลย
เล่นนี่ใช้หัว บันไดเขาเป็นอาบวง
อืม แซ่บแซ่บ เลื่อนพายมากินกับ แถวนี้บ่มีคนว่างพี่น้อย แดงค่ะกะลีพี่น้อง คุยปลาร้า อืม กินกาบน้ำเนาะ กินกาบน้ำเสียให้เฮาบ่บ่ท้องเสียพี่น้องเอ้ย นี่ แดงใจวาย ผู้บอกว่าเอื้อสนีไปใส่มือนี่พี่น้อง เพิ่นไปเสริมสวยเนาะ ไปเสริมสวยพี่น้องเลย งัดเป็นงัด อืมข้างหลังเขาก็จะเป็นนั่น เบิ้งเดี๋ยวสิบอกสถานที่ก่อนจะน่าสิว่ามากินอยู่ไสเนาะ อันนี้คืออันข้างหลังเขานี่สิเป็นนาเอื้อย ต่อกับอันเฮือนเฮาเลยพี่น้อง เป็นนาเอื้อยเนี่ยเป็นเทียงนาของเพิ่นเนาะเจ้าของเพิ่นมาอยู่มานั่งกินเซยพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม แซ่บคักอะไร คนมักสมอยู่แล้วเนาะ อดใจบ่ไหวอยากแต่เมื่อคืน น้องตาลกะ เตรียมตัวพี่น้อง เพิ่นสิลง เออเพิ่นสิไปไทยมืออื่นพี่น้องเอ้ยมือวันจันทร์นี่เนาะ วันจันทร์มืออื่นนี่แหละพี่น้อง ไปกับ น้องคอด สิไปสามคนพี่น้อง สามคน สิมีไผแน่ รอรุ่นพี่น้องรอรุ่นมืออื่นว่าสิมีไผแน่เนาะ สิไปไทยมืออื่นแล้ว น้องนัดคงเงาพี่น้องเอ้ย พี่น้องไอคิวกับเมื่อยอีก น้องโคดน้องต้านเนาะ อีกคนหนึ่งนี่บอสเลยพี่น้อง ถาลุ่นนำกันเลยว่าจะเป็นภายเป็นเฮาบอหรือจังใดเนาะ เขาน้องต้านนี่ สิไปเหตุงานนะ แถวอันน่าสิเป็นบ่บางบอนกับแถวอันใกล้ตลาดซีโมเมืองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนทางบ้านทางไปอยู่ตลาดซีโมเมืองเนาะหลายหลายพี่น้อง จนอยากเบิดบ้านไปเลย หลายแหง น้องตาลเพิ่นไปเฮ็ดงานน้ำหมู่เพิ่น หมู่กับคนบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิไปได้จักเดือน สิตกงานบ่หรือจังใด <laughs> เว้าถึงอัน ปีนี้เนาะพี่น้องแปลกแห้งพี่น้องเอ้ย แบบว่า ปกติเฮาแข่งพ้นแข่งหยังนี่เฮาสิบ่เป็นไข้เป็นหนาวเลยแบบ ถึงที่เป็นคนจ่อยก็จริงแต่ว่าสุขภาพเฮานี่สิแข็งแรงแบบว่าเฮาแข่งพ้นแข่งหยังเฮาสิบ่เป็นไข้เป็นหนาวน้อยนักสิเป็นไข้พี่น้องแต่อันนี้ปีนี้แบบ แข่งพ้นบ่ได้เลยแบบ แข่งพ้นแล้วสิเป็นแบบถือคิงไข่เลยแบบนี้ ทุกไสน่าสิเกี่ยวกับแบบ วัคซีนเนาะหลายๆคนก็ว่าเออแบบว่าซักวัคซีนนะแบบบางคนก็บ่เป็นอย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งแล้วก็สุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะอาจสิเกี่ยวกันเนาะ แต่อันนี้ก็แบบ เฮาใส่เบิ่งพี่น้องแบบบ่ฮู้ว่าเป็นหยังนี่นะนี่ แดงๆในมือนี่เป็นหวั่นแบบ แรกๆนะเป็นสิแบบเป็นแดงๆเป็นไข่ขึ้นมาเนาะเป็นไข่ไข่แดงๆเหมือนเหมือนเป็นหมื่นหมานอะไรพี่น้อง เดี๋ยวแบบเฮาสิรู้สึกคันแล้วเฮามาเบิ่งเอ้าปัดไข่ขึ้นบักใหญ่เลยพี่น้องแล้วก็แดง แดงๆนี่เนาะ แขนน่ะจนแบบ จนไข่แล้วก็บุ้มเลยพี่น้อง <laughs> แบบว่าเป็นแบบ อันหลายๆคนเพิ่นก็ว่าเป็นปลาดงบอหรือจังใดอย่างประมาณนี้นะ ก็น่าสิเกี่ยวหรือจังใดเฮาก็บ่เคยเป็นจักเทื่อ แต่ว่าเป็นมานี่กับ สาม สามสี่เดือนได้เลยแหละแต่ว่าสิเป็นบอนหนึ่งเศร้าแล้วก็สิไม่เป็นอีกบอนหนึ่งแบบ แบบเป็นวนๆกันไปวนๆกันมานะแบบว่าบอนได้ที่ว่าเศร้ามันก็สิซ้ำแบบดำๆเนาะพี่น้องเนาะสีดำๆแบบนี้เนาะ สิเป็นซ้ำดำๆซ้ำดำๆบอนได้เศร้านะก็เงือดลายแบบ ก็เป็นแบบนี้ว่าบ่เคยเป็นจักเถื่อแม่อเนยก็เป็นพี่น้อง สิเกี่ยวกับวันวัคซีนบ่หรือจังใดเนาะ คันว่าแพ้อากงอากาศแล้วเฮาก็อยู่มาแต่ยังน้อยเฮาก็บ่เคยเป็นหยังค่ะนะมีปีนี่แหล้วเฮาก็เป็นนี่แหละพี่น้องเฮาก็เงืดเงืดลายเนาะ บ่เคยแพ้หยังแบบง่ายๆนะแบบ เฮาก็สู้ซนอยู่แล้วเนาะชีวิตเฮาแต่ได้มาเนาะแบบแข่งพอแข่งพ้นแดดลมมายังแบบบ่ย่านอยู่แล้วแบบนี้นะ บัด สิมาแพ้แบบนี้บ่แม่นย่านแบบว่าเกี่ยวกับวันวัคซีนอะไรเนาะขนาดว่าเฮาแข่งพ้นยังบ่ได้เลย เว้าแล้วก็กินไปนำเนาะพี่น้อง แต่เฮาอยากให้พี่น้องได้ลุ้นกันว่า ไปทำงานอยู่กรุงเทพนี่มีน้องต้านน้องขอดแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเนาะ ยังบ่เฉลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิเป็นไผเนาะ รุ่นเด้อพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น รุ่นไปนำกัน <laughs> รุ่นไปนำกันว่าสิเป็นไผ นั่งกินผู้เดียวกับ แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก้อยมาแซ่บเด้ เสียงรถไทยพื้มาบัดนะ อืม แซ่บๆยั่วๆไปนำกันเด้อ เสียงรถไทยเขาเจ้าคือดังดัง เออเขาเจ้าฮักกะแล้วหน้าพี่น้องฮักกะแล้วดำนาเขาเจ้าแก่แบบ เป็นตีนรถไทยเนาะตีนเล็กแล้วก็เป็นขายเป็นไทยเมื่อบ้านเนาะ แล้วก็คนดำน่ะก็ยังลายพี่น้องเอ้ย แม่อันเนยก็แล้วมื้อนี้ยังแบบได้ประมาณหายสองหายแล้วกัน เฮาน่ะว่าสิเตรียมเฮ็ดกินให้เพิ่น จักสิเฮ็ดหยังกันแน่เพออันเมื่อเช้าน่ะก็เฮ็ดลงวัดเนาะ เปรี้ยวๆหวานๆพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บแฮง คุยตอนปลาร้าเลยปะ <laughs> ไทยอยากต้องต้องจัดเลยเด้อพี่น้อง หายากแล้วถ้าบ้านเฮาก็ บ่ค่อยอยากมีเนาะมาขอ เมื่อนี่ก็เป็นครึมๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าพายุเข้า เป็นครึมๆเมื่อวานนี่ก็ฝนตกอยู่แต่ว่าตกบ่แห้งเนาะ ฝนบ่ได้ค่อยขาดดอกพี่น้องเอ้ย มีน้ำให้ค้างเขาเนาะ ยังเต็มเลย แดงคักอะไร อะไรพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องไหนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อพี่น้องไปก่อนแหละพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็ติดตามเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อสบายดี บ๊ายบาย